ค่ะบริษัทอูดาที่เราสั่งประจำนะคะ พรุ่งนี้จะมีปาร์ตี้ค่ะเลี้ยงฉลองกัน เมื่ออยาก ก็จะมีเนื้อมีผักนะคะตรงนี้ไส้กรอกนี่ขาดไม่ได้เลยตัวนี้อร่อย แล้วเราก็จะมีอะไรนะ กินกับขนมปัง สวัสดีในยามค่ำคืนนะคะ มาถึงบ้านเรียบร้อยค่ะหน้าที่ของเราคืออะไรแม่บ้านการค่ะซักผ้าทำงานบ้านนะคะพรุ่งนี้มีปาร์ตี้ ลุยงานบ้านก็กะจะไปออกกำลังกายนะคะสามีบอกว่าอาหารจะมาส่งค่ะพรุ่งนี้ตอนนี้เพิ่งมาส่งเรียบร้อยนะคะมาดูอาหารที่เราสั่งทางอินเทอร์เน็ตนะคะ สั่งมาส่งนานๆทีนะคะเราไม่ไปซื้อเองค่ะบริษัทอูดาที่เราสั่งประจำนะคะ พรุ่งนี้จะมีปาร์ตี้ค่ะเลี้ยงฉลองกัน เมื่ออยาก ก็จะมีเนื้อมีผักนะคะตรงนี้ไส้กรอกนี่ขาดไม่ได้เลยตัวนี้อร่อย แล้วเราก็จะมีอะไรนะ กินกับขนมปัง ให้แขกนะคะทาน ธรรมดาโอ้อกไก่สามีคงจะทำ พวกสลัดอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนนี่เลยอ๋อเครื่องดื่มมา2แพ็คแพ็คเดียวจะพอเหรอคะคุณผัวขา แล้วก็ พวก potetgull ก็คือมันฝรั่งนั่นเองค่ะเขาบอกว่า utsolgt หมายถึงขายหมดช่วงนี้อยู่ที่ในช่วงสไตล์นะคะอลูมิเนียมนี่แหละค่ะของใช้ ตัวนี้ ของลูกชายแน่นอน ตัวนี้เราก็เป็นอาหาร ให้แขกทานในช่วงรออาหารนั่นเอง ขนมปังค่ะขนมปัง นี่ก็อะไรอีกเนี่ยโอ้พิซซ่าสงสัยเขาจะทานวันนี้แน่เลย แล้วนี่อะไรอ่ะ มันฝรั่งค่ะเป็นมันฝรั่งกีวีก็ของลูกชาย นี่โอ้มันฝรั่งซื้อมาเยอะขนาดนี้เลยแล้วกินกันหมดแล้วค่ะคุณผัวขา นี่นะคะ มีขนมด้วยมีขนมด้วย ทั้งหมด4ถังค่ะหมายถึง4กล่องนะคะนี่เครื่องดื่ม อาหารเช้าค่ะ4กล่องค่ะวันนี้ ค่าใช้จ่ายไม่ต้องพูดถึงนะคะของบางอย่างเราก็เอาใส่ช่องฟิตนะคะช่องฟิตของเรานี่เลย เขาก็จะแบ่งสัดส่วนมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ถุงขาดไม่ได้เพราะจะใช้ต่อไอศครีม ขาดไม่ได้ช่วงนี้อากาศร้อน อาหารเย็น พิซซ่าค่ะ ไว้ใช้ตอนที่ฉุกเฉินนะคะ คือสามีขี้เกียจทำกับข้าวนั่นเอง ลนค่ะลน นี่เลย อ้าวมีที่ใส่หรือเปล่าเนี่ย สั่งมาอย่างเดียวนะคะคุณผัวขา มีอะไรอีกเนี่ย นี่คือ ไม่รู้อะไรค่ะ เขาก็จะมาทำนั่นแหละ น่าจะใส่ไก่นะคะ เมื่อเพชรจัดการงานในบ้านเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นหลังบ้านค่ะ สนามหญ้านั่นเองนะคะ หญ้ายังไม่ขึ้นนะคะ เมื่อวานก็สามีและก็ลูกชายเขาจัดการกวาดค่ะ กวาดสนามหญ้าเพื่อที่จะเปิดให้ ดินเขาเปิดรับอากาศนั่นเองค่ะ ก็เอาหญ้าแห้งอะไรเงี้ยออกแล้วก็ใบไม้ค่ะ เสร็จแล้วพอมาถึงวันนี้ก็เป็นคิวของเพชรค่ะ ที่จะ เก็บใส่ถุงค่ะ เพราะเมื่อวานเขาทำไม่เสร็จค่ะ เราก็จะประมาณนี้นะคะ แบ่งหน้าที่กันทำแล้วก็ช่วยกันและกันค่ะ จะทำหมดเองก็ไม่ได้ค่ะ กลัวได้เปรียบนั่นเอง ดังนั้นก็เลยทิ้งงาน ไว้ให้เพชรจัดการต่อค่ะ วันนี้ก็ปกติแล้วเราก็จะชุมนุมกันกับเพื่อนฝูงนะคะ แต่วันนี้เรา ไม่ได้ชุมนุม เพราะพรุ่งนี้เราจะเจอกันอยู่แล้ว ดังนั้นก็ เลื่อนจากวันศุกร์ก็เป็นวันเสาร์ค่ะ วันนี้ก็เลยต้องรีบกลับบ้านมาเพื่อเอาอาหารเก็บกวาดบ้านทำบ้านให้เรียบร้อยค่ะ พรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องทำนะคะ เพราะปกติแล้วเพชรจะทำงานบ้านวันเสาร์ค่ะ แต่วันนี้เปลี่ยนมาทำวันศุกร์แทน เพื่อพรุ่งนี้เราก็จะทำกิจกรรมอย่างอื่นและอีกอย่างหนึ่งก็จะได้ไม่ต้องรีบเร่งค่ะ เผื่อแขกมาก็จะได้แบบชิลๆกันค่ะ เราก็จะได้พักผ่อนหย่อนใจค่ะ ข้างๆบ้านก็เด็กวัยรุ่นก็จัดปาร์ตี้กันเรียบร้อยค่ะ เพชรก็อิจฉานะคะ ที่ไม่ได้จัดกับเขา ส่วนที่นี่ก็เป็นดอกไม้ค่ะ ที่เพชรทำสวนวันก่อน ก็ตอนนี้ก็เริ่มออกดอกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ความแห้งแล้งก็มานะคะ เพราะว่าเพชรยังไม่ได้รดน้ำ
กี่โมงแล้วเนี่ย สองทุ่มครึ่งนะคะ กว่างานบ้านจะเสร็จนะคะ ก็ไปทำที่สนามหญ้าเรียบร้อยค่ะ หลังจากที่สามีกับลูกๆเก็บไม่หมดนะคะ วันนี้เพชรก็เลยต้องไปจัดการค่ะ ผ้านี้ซักเหลืออีกสอง เขาเรียกว่าอะไร อีกสองตู้เหรอ อีกสองเครื่องก็เสร็จค่ะ เครื่องนี้ยังไม่เสร็จ อีกสองเครื่อง เครื่องสุดท้ายนี่น่าจะซักพรุ่งนี้ค่ะ เพราะว่าใช้เครื่องปั่นแห้งได้ เราไม่ต้องเอามาตากนะคะ ส่วนข้างนอกปาร์ตี้ของเด็กวัยรุ่นค่ะ เสียงดังสนั่น โอ้ อยากไปจอยกับเขามั่งเลย เวลาเพชรไปทำสวนใช่ไหมคะ ก็ได้ยินเสียงเพลงเขาร้องกันสนั่นหวั่นไหวสนุกสนานค่ะ บ้านหลังนั้นค่ะ บ้านหลังนั้นเห็นไหม หลังสุดท้าย ตรงนั้นจะแดดยังมาถึงอยู่นะคะ แดดจะดีกว่าบ้านเพชรหน่อยค่ะ ส่วนตอนนี้เพชรก็กะว่าจะไม่ทานอาหารเย็นนะคะ เพราะตอนแรกว่าจะตำส้มตำแล้วก็ทานโน่นนี่นั่น แต่สุดท้ายแล้วขี้เกียจค่ะ หมดแรง ก็ต้องอาบน้ำ ตอนนี้ก็รอคุณชายวิลเลียมนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้วเพชรก็ค่อยจะอาบทีหลังเขา แล้วก็ขึ้นบรรทมค่ะ บรรทมเลยไหม ไม่ใช่ค่ะ เพชรก็จะดูหนังของเรื่องอะไรอะ เขาเรียกอะไรอะ หมอหลวงนะคะ หมอหลวงกำลังสนุก เมื่อคืนดูไม่จบนะคะ หลับก่อนค่ะ ดังนั้นคืนนี้กะจะดูให้จบ พรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาเพชรก็ค่อยจะ น่าจะถูบ้านก่อน แล้วก็ค่อยไปยิมค่ะ ยิมเสร็จแล้วก็ค่อยกลับบ้านมา แล้วก็เตรียมอาหารอะไรเงี้ย อาหารพรุ่งนี้ส่วนใหญ่ สามีก็จะทำแลม เพชรก็จะทำสลัด แล้วก็ป๋ายอดก็จะทำอะไรอ่ะ เขาเรียกทำปอเปี๊ยะค่ะ แล้วก็ไก่ทอด เดี๋ยวเพชรก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไร ไปทำไก่ทอดค่ะ ไปหมักไก่ให้เรียบร้อย พรุ่งนี้ก็จะได้จัดการทอดหลังจากที่ทอดไอ้นั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ดูหน้าเพชรนะคะ แดดมาหน้าก็จะเริ่มดำแล้วค่ะ ดำ ดำหนักกว่าเดิมนะคะ ไม่ใช่ดำน้อยนะคะ ดำเยอะมาก ถ้าไปเมืองไทยนี่ไม่ต้องห่วงค่ะ เรื่องดำ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้รักษานะคะ เพราะว่าเส้นทางการเงินนั่นเอง เพราะรักษายังไงเพชรก็คิดว่าน่าจะไม่หายค่ะ วันนี้การทำงานของเพชรก็เพื่อนร่วมงานก็กลับบ้านก่อนนะคะ เพราะเขาป่วยค่ะ มาถึงเขาก็อ้วกไอมิเลียนั่นเองอ้วก เสร็จก็ไม่มีกระจิกกระใจทำงานเพชรก็ไล่กลับบ้านเลยค่ะไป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 ป่วยแล้วไม่ต้องมาอะไรอย่างเงี้ยเพชรก็ไล่ให้กลับก็เหลือเพชรกับเพื่อนอีกคนหนึ่งค่ะก็ทำกันสองคนก็สบายสบายสไตล์มยุราก็คือเพชรก็พาเด็กๆปลูกมะเขือเทศค่ะย้ายมะเขือเทศที่เพาะไว้ก็มาใส่กระถางเรียบร้อยแล้วก็พาอยู่ข้างนอกทั้งวันเลยนะคะอยู่ข้างนอกเพื่อเอารับแสงแดดแล้วก็พาเด็กๆเล่นก็ผ่านไปด้วยดีค่ะถึงแม้ว่าจะทำงานแค่สองคนอีกห้องนึงก็เขาก็ทำสองคนเหมือนกันค่ะเพราะว่าเป็นอีกคนหนึ่งเป็นมุสลิมช่วงนี้มุสลิมก็คือถือศีลอดเสร็จใช่ไหมคะเขาก็จะฉลองวันนี้เป็นวันที่ฉลองหรือวันอีดของเขานั่นนะคะก็เลยทำให้เด็กที่เป็นมุสลิมหยุดแล้วก็เพื่อนร่วมงานที่เป็นมุสลิมส่วนใหญ่ก็หยุดค่ะก็ผ่านไปด้วยดีในการทำงานเพื่อนอีกห้องนึงก็เลยต้องทำ OT นะคะเพื่อที่จะให้มีผู้ใหญ่ในเวลาที่ปิดโรงเรียนผู้ใหญ่สองคนค่ะจะมีผู้ใหญ่คนเดียวไม่ได้นะคะเพราะเราต้องมีหลักฐานถ้าเกิดอะไรขึ้นจะได้ช่วยกันได้อะไรเงี้ยอย่างเช่นเด็กมารับช้าโน่นนี่นั่นก็ปัญหาเยอะแยะอย่างวันนี้เด็กที่โรงเรียนเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าแม่ฉันไล่ออกจากบ้านแล้วก็เอาหมอนออกฉันต้องอยู่นอกบ้านอะไรเงี้ยเราได้ฟังเด็กเราก็ต้องจดบันทึกนะคะถ้าเกิดครั้งที่สองเราก็ต้องเอาพ่อแม่มาคุยค่ะถ้าอะไรแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรอะไรเงี้ยบ้านนวานหรือว่าคนดูแลคุ้มครองเด็กก็ต้องมาเขาเรียกว่าอะไรเข้ามาข้องเกี่ยวอะไรเงี้ยไม่ว่าเด็กโกหกหรือว่าเด็กพูดจริงพูดอะไรเราก็ต้องเอาเรื่องนั้นนะคะที่เด็กมาเล่าให้ฟังมาทำเป็นเรื่องราวแล้วก็บันทึกอะไรเงี้ยเราจะเมินเฉยไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นพวกเราก็จะมีความผิดเหมือนกันเราก็เหมือนกับตำรวจหรือว่าอะไรอีกหน้าที่หนึ่งค่ะก็คือทำให้เด็กมีความสุขทำให้เด็กปลอดภัยอะไรเงี้ยเราก็มีวิธีหลอกถามเด็กโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพอเพชรก็พอเขาเล่าให้เพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่งฟังเสร็จเพชรก็เลยมาถามเขาเขาก็เล่าไปอีกเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยโอ้เด็กนี่ใครว่าเด็กไม่โกหกแต่เราก็50-50ค่ะเรื่องนี้เราปล่อยวางไม่ได้นี่แหละค่ะชีวิตการทำงานชีวิตในนอร์เวย์ชีวิตในแต่ละวันของเพชรก็คือส่วนใหญ่ก็คือจันทร์ถึงศุกร์ก็คือทำงานกลับมาถึงก็ทำงานบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูค่ะว่าบรรยากาศฉลองหรือว่าทานข้าวกันเนื่องในโอกาสอะไรก็ไม่รู้นะคะก็ จะเป็นบรรยากาศยังไง เพราะช่วงนี้อากาศดีค่ะ เราต้องออกฉลองอะไรเงี้ย นั่นแหละค่ะ เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวัง สวัสดีค่ะ
I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk skyline.